สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ทำเองที่ขายนะคะ ก็ไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นเมลอนบันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ slow นะคะนี่นี่ค่ะ ก็ slow มาก ก็เมลอนบันชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น English bread นะคะ นี่ค่ะ English bread นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ อืม slow เหมือนกันนะคะ slow บางชิ้นนะคะ slow นะคะ English bread ชิ้นละสิบบาทนะคะ ต่อไปขาไก่อีวิกสิบบาทนะคะ ขาไก่อีวิกสิบบาทนะคะ เออขาไก่อีวิกนี่แปลกมากค่ะ คือว่าตัดไม่ถูกนะคะ ก็เลยได้เป็นอย่างนี้นะคะ สิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเค้กไอบูมนะคะนี่ เป็นเค้กบูมแบบนี้นะคะ เค้กไอบูมห้าบาทนะคะ slow มาก กว่าจะขึ้นนานมากเลยนะคะ แต่ขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เค้กไอบูมห้าบาทนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่กับรสช็อกโกแลตนะคะ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ห้าบาทหมดทุกชิ้นนะคะ ไม่หมดทุกชิ้นนะคะ สองชิ้นนี้ห้าบาทนะคะ ชิ้นละห้าบาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแตงโมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแตงโมจิ๋วมาก นี่แค่เห็นไหมเอ่ย ขายชิ้นละสามบาทนะคะ แต่สโลนะคะ สามบาทนะคะ ต่อไปสตรอเบอรี่นะคะ นี่ชุบช็อกโกแลตนะคะนั่นนี่ สตรอเบอรี่ก็ สิบบาทนะคะ สโลด้วยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Italian bread นะคะสิบบาทค่ะ Italian bread สิบบาทนะคะนี่ เป็น Italian bread นะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นพีชค่ะ พีชค่ะ พีช พีชก็ห้าบาทนะคะ แต่ลดเหลือสามบาทนะคะ พีชสามบาทนะคะ นี่ค่ะ สามบาทนะคะ ต่อไปเป็นต้นหอมไอบูมนะคะ นี่ค่ะต้นหอมไอบูมนะคะ สโลว์นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สามบาทนะคะ สามบาท ต่อไปจะเป็นชิ้นสุดท้ายเป็นแครอทนะคะ นี่ค่ะแครอท แครอทนะคะ ก็ชิ้นละสามบาทเหมือนกันนะคะ เพราะชิ้นเล็กมาก แครอทนี้เอาเป็นว่าเราจะไม่ขายนะคะ อืม เราจะแถมนะคะ แถม แถม แถมคนที่ซื้ออะไรก็ได้นะคะ แถมนะคะ ก็แพนด้าบันนี้นะคะ แพนด้าบันจะเป็นห้าบาทนะคะ เพราะว่าสโลค่ะ สโล น่ารักมากค่ะ นี่นะ นี่นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็สนใจชิ้นไหนก็ทักได้นะคะ นี่ค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะ ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอเคค่ะ ชิ้นไหนก็อย่าลืมทักได้นะคะ ถ้าชอบชิ้นไหนก็อย่าลืมทักได้นะคะ นี่ค่ะ เราขายถูกมากนะคะ อืม ก็ทำเองครั้งแรกนะคะ แต่ชอบชิ้นนี้มากเลยค่ะ สองชิ้นนี้นะคะ เป็นเค้กนะไอบูมนะคะ สีชมพูนะคะไอบูม เห็นไหมคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ นะคะ แล้วก็เป็น เป็น English base นะคะ นี่นะคะ สโลว์มากค่ะ ก็มีกันเท่านี้นะคะ ก็ชอบชิ้นไหนก็อย่าลืมถามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย